สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ จะเป็นปากกาแบรนด์ Artifact นะคะ ในคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาให้ชมนะคะ จะเป็นตัว gift set นะคะ คู่กันระหว่างตัวปากกากับดินสอนะคะ ก็เป็นตัวโมเดล Hallmark นะคะสำหรับ Hallmark รุ่นนี้เป็นสีโครมเงินทองนะคะ ก็คือตัว body เนี่ยเป็นตัวด้ามสีเงินเงานะคะ แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะอ่าก็จะเป็นตัวที่สีออกดูหรูหรานะคะ สีทองของเขาค่อนข้างสวยนะคะ จะมีแบรนด์ของ Artifact นะคะ ติดอยู่ที่ตรงแหนบนะคะ ส่วนสำหรับตรงที่เป็นตัววงแหวนกลางด้ามนะคะ ก็จะมีชื่อแบรนด์ Artifact แบบนี้นะคะ ตัวด้ามสีโครมเงินนะคะ เวลาที่เราทำชื่อนะคะ จะใช้วิธีการเลเซอร์ลงไปบนปากกาแล้วก็ดินสอนะคะ เราสามารถที่จะเลือกนะคะ เป็นชื่อเดียวกันหรือคนละชื่อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่าเป็น body ที่ไซส์ขนาดเดียวกันเลยนะคะ ตัวปากกาก็จะเป็นตัว body ทรงหมุนนะกลไกการใช้งานนะคะ เป็นตัวด้ามหมุนแบบนี้สำหรับตัวดินสอก็หมุนเช่นเดียวกันนะคะ ใช้งานสามารถเปลี่ยนไส้ได้ ตัวปากกานะคะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนไส้นะคะ เราก็หมุนตรงแกนกลางตรงนี้ออกมา ไส้ของตัวลูกลื่นที่เป็นแบรนด์ Artifact นะคะ เราสามารถที่จะซื้อไส้ของอ่าตัว Artifact เองนะคะ หรือว่า Parker Rotring Pentel นะคะ ที่เป็นลูกลื่น สามารถใช้ด้วยกันได้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวน้ำหมึกของ Artifact นะคะ เป็น Made in เยอรมัน ก็จะมีทั้งตัวที่เป็นหมึกดำแล้วก็หมึกน้ำเงินนะคะ แถมมากับตัวด้ามจะมาเป็นตัวดำนะคะสำหรับตัวน้ำเงินก็สามารถซื้อเพิ่มได้เลยนะคะ บางคนก็ชอบน้ำหมึกตัวที่มาตรงนี้เพราะว่าหมึกค่อนข้างเขียนออกมาสีสวยนะคะสำหรับบางคนที่ชอบหมึก Parker หรือ Pentel นะคะ แล้วก็ชอบ body ตัว Artifact ก็สามารถซื้อหมึกแบรนด์ Pentel กับ Parker ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราลองดูตัวนี้อ่าอันนี้จะเป็นตัวหมึกที่มากับด้ามนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะโอเคก็สำหรับชุดนี้นะคะ ก็จะมาเป็นปากกาและก็ดินสอด้วยเข้าคู่กันนะคะ ก็สำหรับใครมองหาของขวัญที่เป็นตัวเซ็ตคู่นะคะ ก็ได้ทั้งปากกาแล้วก็ดินสอสำหรับตัวรุ่นนี้ก็มีสีอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีดำนะคะ อะไหล่เงินอะไหล่ทองนะคะ Hallmark Set นะคะ Pen and Pencil นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ